บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ พันธุกรรมเรื่อง โรคพันธุกรรม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ค่ะ เรามาถึงเรื่องสุดท้ายในเรื่องของพันธุกรรมใน part ที่หนึ่งกันแล้วนะคะนักเรียน เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรคพันธุกรรมนั่นเองค่ะ เรื่องของโรคพันธุกรรมนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คืออธิบายโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของยีนได้ อธิบายความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศได้ ในเรื่องของโรคพันธุกรรมนะคะ ครูจะแบ่งออกเป็น สอง part ก็คือโรคพันธุกรรมนะคะ โดยโรคพันธุกรรมเนี่ยเราจะศึกษาโรคพันธุกรรม โรคพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของยีน และที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม แล้วก็เรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคพันธุกรรม เรามาดูเรื่องแรกนะคะ เรื่องโรคพันธุกรรม โรคพันธุกรรมคืออะไร เกิดจากอะไรนะคะ โรคพันธุกรรมก็จะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนนะคะ ซึ่งความผิดปกติของโรคพันธุกรรมนี้นะคะ เมื่อยีนเนี่ยมันเกิดความผิดปกติ ก็จะทำให้ยีนที่ผิดปกติเนี่ยถูกถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้นะคะ โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคพันธุกรรมนะคะ เราจะเรียกว่าการกลายหรือว่า mutation mutation ก็คือเป็นความผิดปกติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงยีนไปจากเดิม ส่งผลให้ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยนะคะ สาเหตุการเกิด mutation เนี่ยมันก็จะสามารถเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เกิดจากรังสีบางชนิดนะคะ พวกรังสี X รังสีอัลตราไวโอเลต และก็พวกสารเคมีบางอย่าง ยกตัวยกตัวอย่างเช่น อะฟลาท็อกซิน จากเชื้อรา จากกรดไนตรัสนะคะ สาเหตุเหล่านี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นสิ่งก่อกลายพันธุ์ หรือว่าที่เรียกว่า mutation นั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งก่อกลายพันธุ์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำให้กระตุ้นให้เกิด mutation ได้ความผิดปกติของยีนนะคะ ในความผิดปกติของยีนนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบนะคะ ก็คือเป็นความผิดปกติของยีนที่เกิดบนยีนออโตโซม กับความผิดปกติของยีนที่เกิดบนยีนเซ็กโครโมโซม หรือว่าโครโมโซมเพศนั่นเองค่ะ ก็ความผิดปกติที่เกิดจาก ยีนบนออโตโซมนะคะทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมหรือเกิดความผิดปกติในร่างกายนั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะคะ โรคแรกนะคะก็จะเป็นโรคทาลัสซีเมียโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็จะเป็นโรคที่มีภาวะโลหิตจางเนื่องจากว่าฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยน้อยนะคะมักจะได้รับยีนผิดผิดปกติเนี่ยมาจากพ่อและก็แม่นะคะลักษณะอาการของผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนะคะลักษณะอาการก็จะมีลักษณะซีดนะคะโหนกแก้มสูงผิวคล้ำนะคะตับม้ามโต หน้าผากกว้างตาเหลืองดั้งจมูกเนี่ยจะแฟบนะคะแล้วก็ลักษณะของผู้ที่เป็นโรคนี้ก็คือจะไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะจะ ตัวเล็กนะคะ แล้วอาจจะไม่มีความเจริญทางเพศด้วยนะคะอาจมีแผลเรื้อรังที่ขานะคะ ค่ะ ลักษณะผิวเผือก ในลักษณะผิวเผือกนี้นะคะก็เป็นลักษณะที่เกิดจากการขาดเอนไซม์ที่ใช้สังเคราะห์ในการสร้างเม็ดสีเมลานินในเซลล์ผิวหนังผิดปกติทำให้เส้นผมในตาแล้วก็เซลล์ผิวหนังของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะแล้วผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะโดน แดดแรงๆได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนัง มากกว่าคนปกติด้วยนะคะนักเรียน โรคต่อมานะคะคือโรคซิกเคิลเซลล์นะคะโรคซิกเคิลเซลล์ก็เกิดจากความผิดปกติของยีนเพียงยีนเดียว ทำให้เม็ดเลือดเนี่ยสร้างฮีโมโกลบินผิดปกตินะคะปกติเม็ดเลือดของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปคล้ายๆโดนัทใช่ไหมคะแล้วก็มีลักษณะบุ๋มอยู่ตรงกลาง แต่ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคซิกเคิลเซลล์เนี่ยเซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีความผิดปกติก็จะมีรูปร่าง คล้ายกับเคียวนั่นเองนะคะ โดยร่างกายจะทำลายเซลล์นี้อย่างรวดเร็วทำให้ปริมาณเลือด ต่ำลงทำให้ มีภาวะเลือดจางนะคะร่างกายอ่อนแอ ระบบการหมุนเวียนเลือดเนี่ยไม่สะดวกและอาจจะมีไข้แล้วก็มีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงด้วยนะคะนักเรียน ลักษณะต่อมานะคะก็คือเป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศนะคะ ยีนที่ทำให้เกิดความบกพร่องทางร่างกายหรือโรคพันธุกรรมส่วนมากจะเป็นยีนด้อยอยู่บนโครโมโซมเพศ X นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นโรคตาบอดสีนะคะโรคตาบอดสีจะเป็นโรคที่ เกิดจาก ความบกพร่องทางการมองเห็นทำให้มองเห็นสีบางชนิดผิดไป เช่น สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีเหลือง จะได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมจากพ่อแม่ ส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนก็จะพบในเพศชาย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นยีนด้อยที่ถ่ายทอดโดยโครโมโซม X นั่นเอง คนปกติอาจจะเป็นโรคตาบอดสีได้ถ้าเกิดได้รับ การกระทบกระเทือน โรคต่อมานะคะคือโรคภาวะพร่องโรคภาวะพร่องเอนไซม์ จี หก พี ดี นะคะ ในโรคนี้นะคะเกิดจากร่างกายของเราขาดเอนไซม์ที่ชื่อว่า จี หก พี ดี นะคะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยก็จะไม่แสดงอาการนะคะ ก็คือลักษณะภายนอกเนี่ยก็จะเป็นปกติทุกอย่างนะคะ แต่ว่าภายในภายในเซลล์เนี่ยก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยพอมันขาดเอนไซม์ตัวเนี้ยเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไร เอนไซม์ตัวนี้มันมีประโยชน์ในการที่จะป้องกันเม็ดเลือดแดงไม่ให้ฉีกหรือว่าแตกหักง่ายจากสารอนุอนุมูลอิสระต่างๆนั่นเองค่ะโรคนี้ถ้าเกิดว่าเราได้รับการกระตุ้นเข้าไปจากอาหารบางอย่าง อาหารยกตัวอย่างเช่น ถั่วปักอ้านะคะ ถั่วปักอ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยเกิดอาการรุนแรงได้นั่นเองค่ะ โรคต่อมาคือโรคฮีโมฟิเลีย ฮีโมฟิเลียก็คือเป็นโรคที่ผู้ป่วยขาดโปรตีนที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว เมื่อเกิดบาดแผลหรือเลือดออกเนี่ยจะทำให้เลือด เกิดบาดแผลเนี่ยก็ทำให้เลือดออกได้ง่าย แล้วก็แข็งตัวช้านะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็จะทราบตั้งแต่กำเนิดว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคนี้ก็จะมีความระมัดระวังนะคะ ผู้ป่วยในโรคที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียเลือดมากๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมบ้างนะคะ ในโรคที่ในโรคพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในขั้นตอนการแบ่งเซลล์ การแบ่งเซลล์หากเกิดมีหากเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ลักษณะชิ้นส่วนของโครโมโซมเนี่ยอาจจะเกินมาอาจจะขาดหายไปนะคะ หรืออาจจะมีจำนวนโครโมโซมที่ลดลงไปก็ได้ ความผิดปกติที่ก่อให้เกิดโรคทางพันธุกรรมนะคะ ที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม จะมีอยู่สองชนิดก็คือ ความผิดปกติที่เกิดกับออโตโซม กับความผิดปกติที่เกิดกับเซ็กโครโมโซมนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูความผิดปกติแรกก่อนนะคะ ที่เป็นความผิดปกติที่เกิดกับออโตโซมนะคะ ออโตโซมก็คืออะไร ออโตโซมก็คือเป็นความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซมร่างกายนั่นเองค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดแรกนะคะ เป็นความผิดปกติที่เกิดที่จำนวนออโตโซมนะคะ จำนวนออโตโซมในร่างกายของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน ในร่างกายของเราจะมีจำนวนออโตโซมทั้งหมด สี่สิบหก แท่งนั่นเองนะคะ โดยที่แท่งที่หนึ่งถึงสี่สิบสี่จะเป็นอะไรคะ จะเป็นโครโมโซมร่างกาย ส่วนแท่งที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ก็จะเป็นโครโมโซมเพศนั่นเอง ก็ในอันแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นในกรณีที่ออโตโซมเนี่ยบางคู่อาจเกินมาหนึ่งโครโมโซม ทำให้โครโมโซมในเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยเป็น สี่สิบเจ็ด แท่งนั่นเองค่ะมาดูโรคที่เกิดจากความผิดปกติของออโตโซมนะคะ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนโครโมโซมนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มอาการดาว กลุ่มอาการดาวหรือว่าดาวซินโดรมนะคะ เกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ นักเรียนคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งโครโมโซม โรคนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะพบในแม่ที่มีอายุมากๆ ก็คือตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป จะพบหนึ่งในทารกทั้งหมด หกร้อยหกสิบ คนนะคะ ลักษณะอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคดาวนะคะ ก็อาการก็จะเป็นกะโหลกศีรษะก็จะกลมเล็กท้ายทอยแบนนะคะ ตัวจะนิ่มดั้งจมูกจะแบน ตาห่างแล้วก็หางตาเนี่ยก็จะชี้ขึ้นด้วยนะคะ ลิ้นจุกปากนิ้น ลักษณะของนิ้วมือเนี่ยก็จะสั้นป้อมนะคะ เส้นลายมือขาด ระดับของสติปัญญาเนี่ยก็จะต่ำด้วยนะคะ การเจริญเติบโตของสมองแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยช้า หัวใจผิดปกตินะคะ สามารถเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหายใจได้ง่าย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คนที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ ก็จะมีอายุที่สั้นนั่นเองค่ะ กลุ่มอาการต่อมานะคะ เป็นกลุ่มอาการที่ เรียกว่ากลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดนะคะ หรือว่าเอ็ดเวิร์ดซินโดรม สาเหตุก็คือเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง โครโมโซมนั่นเองนะคะ ก็อัตราการเกิดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งใน หกพัน คนของเด็กเกิดใหม่ที่มีชีวิตรอด แล้วก็ในโรคนี้ก็จะเหมือนกับ กลุ่มแรกนะคะ ก็จะเกิดกับแม่ที่มีอายุมากนั่นเองนะคะ แต่ว่าโรคนี้เนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากกว่ากลุ่มอาการ ดาวน์ซินโดรมนะคะ ลักษณะอาการของผู้ป่วยนะคะ ก็กะโหลกศีรษะมีรอยบุ๋ม หูแหลมคางเล็กปากแคบ ใบหูจะ เล็กผิดปกตินะคะ แล้วก็ลักษณะของข้อมือแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยจะบิดด้วยนะคะ หัวใจเต้นผิดปกติ หัวใจผิดปกตินะคะ แล้วก็ระดับสติปัญญาก็จะต่ำกว่าปกติด้วย โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เพศชายเนี่ยจะมีอายุสั้นกว่าเพศหญิง แล้วก็จะมีอายุอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่ง ปี กลุ่มอาการต่อมานะคะ ที่เกิดจากการเพิ่มจำนวนโครโมโซมนะคะ ก็คือกลุ่มอาการพาทัวหรือว่าพาทัวซินโดรมนะคะ เกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบสาม เกินมา หนึ่ง โครโมโซม อัตราการเกิดก็จะประมาณ หนึ่งใน ห้าพัน คนของเด็ก ที่เกิดใหม่ แล้วก็มีชีวิตอยู่รอดนะคะ ลักษณะอาการนะคะ ศีรษะเล็ก ท้ายทอย โหนก คางเล็ก ใบหูผิดปกติ แล้วก็จะอยู่ต่ำ ต่ำกว่าปกตินะคะ ปากแหว่ง เพดานโหว่ นิ้วกำแน่น แล้วก็ซ้อนทับกัน สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจก็จะต่ำกว่าปกติด้วยนะคะ ส่วนมากนะคะ หัวใจจะ ผิดปกติ อายุสั้น จะมีอายุได้ไม่เกิน หนึ่ง ปี มีลักษณะอาการปัญญาอ่อนร่วมด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกลุ่มอาการที่เกิดจากการ ขาดหายของโครโมโซมนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาการคริดูชาร์ตนะคะ คริดูชาร์ตซินโดรม หรือเรียกว่า cat cry syndrome นะคะ สาเหตุก็คือเกิดจากโครโมโซม คู่ที่ห้านะคะ คู่ที่ห้าเนี่ยหายไปบางส่วนนะคะ แต่ว่า จำนวนโครโมโซมในร่างกายเนี่ยจะไม่ลดลงนะคะ นักเรียนก็คือจะมีจำนวนเท่าเดิมก็คือ สี่สิบหก เหมือนคนปกตินะคะ ลักษณะอาการนะคะ ลักษณะอาการก็คือศีรษะจะเล็กกว่าปกติใบหน้าจะกลมนะคะ หูต่ำกว่าปกติตาห่าง หางตาชี้ แล้วก็คางจะเล็กนะคะ ดั้งจมูกแบน นิ้วมือสั้น กล่องเสียงผิดปกตินะคะ ทำให้มีเสียงร้องแหลมเล็กคล้ายแมวร้อง มันเป็นที่มาของชื่อ Cat Cry Syndrome นั่นเองค่ะนักเรียน มีการเจริญเติบโตช้า แล้วก็มีลักษณะปัญญาอ่อนร่วมด้วย หรือบางครั้งเนี่ยผู้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็จะมีหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด โรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมประเภทที่สองนะคะ ก็คือความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซมเพศนะคะ ความผิดปกติที่เกิดกับโครโมโซมเพศนะคะ ก็จะก่อให้เกิดความผิดปกติแก่ร่างกาย โดยที่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นความผิดปกติที่โครโมโซมเพศเนี่ยขาดหายไป หรือว่าโครโมโซมเพศเนี่ยเกินมานะคะ แล้วก็ความผิดปกติความผิดปกตินี้นะคะ ก็จะสามารถถ่ายทอดความผิดปกตินี้ไปยังลูกหลานได้ มาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะคะ กลุ่มอาการเทอร์เนอร์จะเป็นความผิดปกติของอ่าโครโมโซม X นะคะ เพียงโครโมโซมเดียวก็คือจะเกิดกับเพศหญิงนั่นเองค่ะ ก็ปกติเนี่ยเพศหญิงของเราเนี่ยมีโครโมโซมเพศก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ก็จะมี X อยู่สองตัว แต่ว่าผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยก็คือจะมีโครโมโซมเพศเพียงโครโมโซมเดียวก็คือโครโมโซม X เพียงตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็จะหายไปหนึ่งตัว ก็จะพบในเพศหญิง หนึ่งต่อ สองพันห้าร้อย คน ลักษณะอาการนะคะ รูปร่างเตี้ยกระดูกอกกว้างแบนนะคะ ลักษณะนมหัวนมห่างนะคะ ดูหัวนมห่าง ที่บริเวณคอ ที่บริเวณคอตรงนี้นะคะ ก็จะมีผังผืดอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ บริเวณคอก็จะมีผังผืดกลางเป็นปีก ข้อศอกงอมากกว่าปกติ แล้วก็ผมที่ท้ายทอยเนี่ยก็จะต่ำกว่าปกติด้วยนะคะ การเจริญของอวัยวะอวัยวะเพศเนี่ยไม่สมบูรณ์ก็คือจะไม่มีประจำเดือนแล้วก็เป็นหมันนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะปัญญาอ่อนร่วมด้วยกลุ่มอาการต่อมานะคะ กลุ่มอาการต่อมาก็จะเป็นกลุ่มอาการ Klinefelter นะคะ หรือว่า Klinefelter Syndrome นะคะ ก็สาเหตุนะคะ สาเหตุก็จะมาจากโครโมโซมเพศเนี่ยผิดปกติก็คือโครโมโซมเกินมาหนึ่งโครโมโซมนั่นเองนะคะ กลุ่มอาการ Klinefelter เนี่ยจะเกิดในเพศชาย ปกติเพศชายของเราก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคกลุ่มอาการ Klinefelter เนี่ยก็จะมี X เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย ทำให้โครโมโซมในร่างกายของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด โครโมโซมนั่นเองนะคะ ก็จะพบประมาณ หนึ่งจุดสาม ใน หนึ่งพัน คนของผู้ชาย แล้วก็ส่วนมากก็จะเกิดกับแม่ที่มีอายุมาก ลักษณะของอาการนะคะ อัณฑะจะเล็ก แล้วก็เป็นหมัน รูปร่างสูง แล้วก็รูปร่างก็จะมีลักษณะอ่อนแอนคล้ายกับเพศหญิงนะคะ ก็คือสะโพกผายหน้าอกโต มีสภาพทางสมองแล้วก็จิตใจ ระดับต่ำกว่าปกติก็คือปัญญาอ่อนนั่นเองค่ะ กลุ่มอาการต่อมานะคะ ก็คือกลุ่มอาการ Triple X กลุ่มอาการ Triple X นี้นะคะ ก็จะเกิดในเพศหญิงนะคะ เกิดจากการที่มีโครโมโซมเพศ โครโมโซม X เนี่ย เกินมาจากปกตินะคะ ก็ทำให้ลักษณะอาการของเพศหญิงที่เป็นกลุ่มอาการ Triple X นี้นะคะ ลักษณะภายนอกเนี่ย เราก็จะดูเหมือน อ่า เป็นผู้หญิงปกติทุกอย่างนะคะ แต่ว่าลักษณะภายในเนี่ย อวัยวะเพศ จะไม่เจริญเต็มที่รังไข่ฝ่อนะคะ แล้วก็ไม่มีประจำเดือน แล้วก็เป็นหมัน ระดับสติปัญญาก็จะต่ำกว่าปกติด้วยนะคะ กลุ่มอาการต่อมานะคะ ที่เกิดจากการเพิ่มจำนวนโครโมโซม ก็คือกลุ่มอาการ Double Y นะคะ Double Y Syndrome ตรงนี้นะคะ ก็จะเกิดกับเพศชายนะคะ ทำให้ผู้ชายเนี่ยมีโครโมโซม Y เกินมาอีกหนึ่งแท่ง ทำให้มีจีโนไทป์เป็น เอ็กซ์ วาย วาย หรือเรียกว่าซูเปอร์แมนนั่นเองค่ะ จะพบในอัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่น คนของทารกแรกเกิด ลักษณะของเพศชายที่เป็นกลุ่มอาการ Double Y Syndrome นะคะ ก็จะเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างปกติ แต่เป็นหมัน มีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็มีความสูงตั้งแต่ หก ฟุตขึ้นไปนะคะ มีระดับฮอร์โมนเพศชายในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกติ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหมันไม่สามารถมีบุตรได้ แล้วก็กลุ่มอาการ Double Y เนี่ยส่วนมากก็จะพบในพวกนักโทษที่มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าโรคพันธุกรรมเนี่ยสามารถเกิดได้จากความผิดปกติของยีน แล้วก็ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับโครโมโซม ร่างกายแล้วก็โครโมโซมเพศนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกันการเกิดโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็จะมีอยู่สองวิธีที่ครูนำมาให้นักเรียนศึกษาในวันนี้นะคะ วิธีแรกก็คือจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแนะนำทางพันธุศาสตร์นะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะแต่งงานใช่ไหมคะ ก็จะมี ศูนย์ที่ให้ความรู้แก่คู่สมรสนะคะ หากแต่งงานไปแล้วมีภาวะเสี่ยงต่อบุตรที่จะเป็นโรคพันธุกรรมนะคะ ก็จะให้คำปรึกษาว่าเราจะทำยังไง แล้วก็ควรที่จะ ดำเนินการต่อไปยังไงนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการตรวจความผิดปกติบางประการที่เกิดขึ้นกับตัวอ่อนในท้องแม่นะคะ วิธีนี้เนี่ยส่วนมากก็จะตรวจกับแม่ที่ตั้งครรภ์อายุมากๆ ก็คือตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ โดยวิธีการนี้เนี่ยจะเรียกว่าวิธีการ แอมนิโอเซนทิซีสนะคะ ซึ่งก็จะใช้วิธีการคือเจาะดูดูดเอาน้ำคร่ำออกมานะคะ เพื่อนำมาวินิจฉัยโรคพันธุกรรม ก็จะสามารถตรวจสอบดูได้นั่นเองค่ะว่า ลูกของเราเนี่ยมีความผิดปกติหรือไม่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใน part แรกในเรื่องของพันธุกรรม นักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของพันธุกรรม เรื่องของโครงสร้างของโครโมโซม ยีน แล้วก็ ดี เอ็น เอ แล้วก็เรื่องของกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของโรคพันธุกรรมนะคะ สำหรับครั้งต่อไปนะคะ มาพบกับครูโอมได้ใหม่ใน part ที่สองนะคะ บทที่สาม เรื่องพันธุกรรมกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ